อ่ะเราไปดูไวยากรณ์ตัวต่อไปนะคะ ค้างเก่งเหลือเกิน อ่ะ อันนี้คำว่าเต๋อค่ะ เป็นคำเสริมโครงสร้างเหมือนกัน แต่วิธีการใช้ต่างจากก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเครื่องหมายของบทเสริมนะคะ จะวางอยู่หน้าบทเสริมเพื่อบอกให้รู้ว่าคำหรือวลีที่อยู่ข้างหลังเต๋อเนี่ยค่ะ คือบทเสริมทั้งนี้จะอยู่ข้างหน้าเต๋อมักจะมักจะใช้เป็นคำอ่าภาคแสดงอะค่ะ หรือคำที่มีคุณสมบัติเหมือนภาคแสดงโดยที่มีโครงสร้างการเรียงคำลำดับ เอาภาคแสดงขึ้นก่อน ตามด้วยคำว่าเต๋อบวกด้วยคำคำเสริมนะคะ ตัวอย่างเช่นจั่วเต๋อหาจั่วจั่วเต๋อปูไท่หา ท่ายตัวนี้แปลว่าเกินไปนะคะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะพัดทำกิจกรรมท้ายบทด้วยเราจะไม่ทันในชั่วโมง เดี๋ยวค่อยไปเขียน อ่ะแคปหน้าจอแล้วเนาะ <laughs> ทีมละพัดกำลังเขียนอยู่เลย อ่ะ อันนี้เราซื้อยังไม่อธิบาย ตี้เป็นคำเสริมโครงสร้างเหมือนกันค่ะ ใช้เป็นบทขยายของภาคแสดงนะคะ โดยจะวางหลังบทขยายภาคแสดงนั้นๆ เช่นคำกริยาหรือคำคุณศัพท์เราวางไว้ข้างหลังคำพวกนี้นะคะ เพื่อบอกให้รู้ว่าคำที่อยู่ข้างหน้าตี้เนี่ยคือการขยายภาคแสดงอะค่ะ หรือคำที่มีคุณสมบัติภาคแสดงที่อยู่ข้างหลัง โครงสร้างของมันก็คือเอาบทขยายภาคแสดงขึ้นก่อน บวกด้วยตี้ บวกด้วยคำที่ถูกขยาย เรียกว่าจงซินหยี่เหมือนกันกับคำแรกนะคะ ตัวอย่างเช่นมั่นมั่นตี้จ้านฉีดีมั่นมั่นแปลว่าค่อยๆนะคะเล่นเจินตี้ฉิง เล่นเจินแปลว่าอ่าตั้งใจนะคะแบบจริงจังอะเล่นเจินอ่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้มีไวยากรณ์แค่สามคำที่เราซื้อสอน เตอตี้เต๋อการใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความหมายเหมือนกัน อ่ะเรามาทบทวนคำศัพท์อีกรอบนึงก่อนเราที่จะไปทำกิจกรรมการอ่านและการฟัง ให้อ่านคนละหนึ่งคำค่ะ ทีมละพัดค่ะ ข้อแรก
ฟ่างเฟิงเจิง
โอเคค่ะ คำที่สองค่ะ อลิสอลิสลาค่ะ
爬山。
ค่ะ กันตะพจน์ค่ะคำที่สาม
步行。
แปลด้วยนะคะ คนต่อไปกฤษฎีค่ะคำที่สี่อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ่าอ่านคำที่สี่ครับ
ข้ามไปเลยได้ไหมครับ
เอาหนูจะข้ามไปไหน ข้ามคำต่อไปเหรอ
มันไม่ได้ครับ
อ่าคำที่ห้าอ่านได้ไหมหมายถึงข้ามหนูเหรอหรือข้ามคำศัพท์
ข้ามผมครับ
อ้าวหนูต้องไปฝึกสะกดนะคะ ถ้าอ่านไม่ได้ไปท่องจำพยัญชนะเหมือนเด็กปหนึ่งใหม่ก่อน
ครับ
อ่าต่อไปค่ะ พันธิกราค่ะคำที่สี่ค่ะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะเราจะสะกดให้ฟังนะเรียนมาทั้งบทแล้วยังบอกไม่ได้อ่ะตัวนี้เป็นตัวยอยักษ์ค่ะกับสระเออแต่อันนี้จะเป็นพยัญชนะพิเศษเนาะถ้าเราซื้อเคยให้ไปไปแล้วถ้าเราเปิดอ่านมีตัว e กับตัว u นะคะที่เป็นพยัญชนะพิเศษสับเป็นกึ่งสระแล้วก็กึ่งพยัญชนะตัวนี้เป็นเสียงยอยักษ์กับสระเอค่ะยอเอเยเสียงสามเยแต่ว่าการอ่านเสียงพินอินที่มีเสียงที่สามอยู่ข้างหน้านั้นเราไม่ต้องตวัดหางเสียงนะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวชอช้างค่ะตัวชื่อสระอานชออานชานวรรณยุกต์เสียงหนึ่งก็อ่านเหมือนคำว่าชานเหมือนเดิมคำนี้อ่านว่าเยชานปิกติ๊กนะคะหัวเฉเล่นสกีตุยเฉเหลินปั้นตุ๊กตาหิมะหัวเลออ่าอันนี้เราเจอกันในบทความเนาะหัวเลอร้อนแผดเผาร้อนเผากั้วตัวนี้แปลว่าแขวนหรือติดข้างบนนะคะเย่จือใบไม้กว่าจือผลไม้เฟยหูอ่าอันนี้เราก็เจอในบทความปิวว่อนบินว่อนฝางงูก็คือบ้านหรือตึกรามบ้านช่องนะคะคำศัพท์มีทั้งหมดกี่คำหมดแล้วมีแค่นี้ฝากนักเรียนท่องจำคำศัพท์ด้วยนะคะไม่ว่าจะบทไหนก็ตามถ้าเรามีพื้นฐานคำศัพท์เราจะอ่านบทความได้แบบง่ายมากเลยเราก็จะพอรู้ความหมายอะค่ะอ่าต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนนะคะเป็นกิจกรรมฝึกฝนการอ่านมีทั้งหมดด้วยกันห้าข้อเรามาดูช้อยตัวเลือกก่อนช้อยมีตัวเลือกทั้งหมดมีหกตัวอ่ะข้อ A ค่ะฟังเปิงเจิงแปลว่าอะไรคะเขียนความหมายลงไปเองข้อ B ตุ้ยเฉเหลินข้อ C เย่ชานข้อ D หลุยสิงข้อ E อันนี้เป็นคำศัพท์เก่านะหนวนหัวข้อ F ค่ะหัวเฉ หัวเช A ถึง F เราสามารถแปลได้หรือเปล่า มีใครแปลได้ไหมคะขอแบบคนเดียวแปลได้ทั้งหกข้อค่ะ จะให้คะแนน มีไหมคะ เพื่อนคนอื่นที่เงียบๆคือทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันบอกเหล่าซือนะคะ ถ้าไม่ตอบเหล่าซือก็จะไปเลยนะ ไม่มีใครคุยกับเหล่าซือ อ้าว放风筝ก็คือเล่นว่าวเนาะตุ้ยเฉเหลินปั้นตุ๊กตาหิมะ เย่ชานปิกนิก旅行ท่องเที่ยว นวลหัวเป็นคำศัพท์เก่านะคะแปลว่าอบอุ่นค่ะหัวเช เล่นสกี อ่าเราซื้อจะอ่านให้ฟังก่อนทั้งหมดห้าข้อ แปลให้คร่าวๆแล้วนักเรียนลองเติมคำตอบลงไปเองนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยร่วมกัน ข้อที่หนึ่ง我喜欢放风筝今天有放我们去จุดจุดจุด อ่าวันนี้ เขาบอกว่าเขาชอบเล่นว่าววันนี้เขาจะไปไหนคะ พวกเราจะไปไหนคะ เขาบอกว่าเขาชอบเล่นว่าววันนี้มีลมนิดหน่อย พวกเราจะไปจุดจุดจุดอ่าข้อที่สองค่ะ春天来了天气暖和了山上花开了潮旅行我们去จุดจุดจุด春天คือฤดู春天คือฤดู
ฤดูใบไม้ผลิ
อ่าฤดูใบไม้ผลิเทียนชี่หนวนหัวหรือก็คือสภาพอากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะชานช่างชานตัวนี้แปลว่าภูเขานะ ช่างหัวคายเหรอ อ่า หัวคายเหรอฉาวหลี่สิงหว่อเมินช่วยจุดจุดจุดฤดูใบไม้ผลิน่าจะมีอะไรเป็นเอกลักษณ์หรือโดดเด่นอะไรหรือเปล่า ข้อที่สามค่ะ下大雪了我们去一起จุดจุดจุด下大雪了我们去一起จุดจุดจุด หิมะตกหนักนะคะ อันนี้ต้าเฉหิมะตกหนัก我们去一起พวกเราไปอ่าจุดจุดจุดด้วยกัน เถอะ อ่าข้อที่สี่ เราซื้อจะไม่เปิดไปหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะเห็นเฉลยกัน ข้อที่สี่ไทกัวชื่ออีเกอร์เบยลี่เตอกัวเจียป้าป่ามาหมาช้างช้างใต้หวอเมินช่วยจุดจุดจุดไทกัวก็คือประเทศไทยเนาะ有四个的美丽有一个ขอโทษค่ะ有一个爸爸妈妈常常带我们去จุดจุดจุด ประเทศไทยเนี่ยก็คือเป็นประเทศที่สวยงามประเทศหนึ่งนะคะ พ่อกับแม่เนี่ยก็ชอบไปแบบ ไปบ่อยๆ คือไปอะไรไม่รู้ ลองเติมดูนะคะ อ่าข้อที่ห้าค่ะ我喜欢运动今天冬天我们要去北京我喜欢运动今天冬天我们要去北京ก็คือเขาบอกว่าเขาชอบอ่ากีฬา运动แปลว่ากีฬานะคะ今年今年ก็คือปีนี้冬天ฤดูหนาวปีนี้พวกเราจะไปเป่ยจิงก็คือไปทำอะไรถ้าเขาบอกว่าเขาชอบกีฬา มีใครได้คำตอบหรือยังคะ ไม่ทันข้อไหนถามนะคะ เพื่อนคนที่ไม่เปิดไมค์เปิดกล้องไม่เคยคุยกับเราซื้อเนี่ยคือได้ได้จริงๆเหรอคะ อ่ามีใครเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เพื่อนคนอื่นล่ะคะ เสร็จหรือยัง พันธิตาเธอทำหรือยังพันธิตา เวลาถามก็ไม่เปิดไม่ตอบเวลาอะไรก็ให้ความร่วมมือคุณครูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตาม เราได้หรือไม่ได้ก็บอกไปเลยคุณครูเขาไม่ว่าค่ะ อ่านผิดก็แค่ให้อ่านใหม่แค่นั้นเอง เพื่อนคนอื่นเสร็จหรือยังคะจะได้เฉลย อ่ะข้อ A เนาะ我喜欢放风筝今天有风我去ช่วยตอบข้อไหนคะใบไหน อ่ะคนที่ทำเสร็จแล้วตอบเราซื้อค่ะ ข้อหนึ่งน่าจะตอบข้อไหนคะ ตอบมาเลยค่ะ หน้าไทยก็เป็นแบบ อยากตอบไม่ตอบนะสรุปอยากตอบหรือไม่ตอบไม่อยากตอบนะเธออริสราเสร็จหรือยังคะ ว่างเฟิงเจิงเขาบอกว่าเขาชอบเล่นว่าววันนี้มีลม เขาจะไปทำอะไรล่ะ ชัดเจนมากเลยนะ
เล่นว่าวค่ะ
อ่าเล่นว่าวข้อไหนคะ
เล่นว่าว ข้อ เอ ค่ะ
ข้อ A อ่ะข้อนี้ตอบข้อ A ข้อที่สอง春天来了天气暖和了山上花开了下雨了我们去จุดจุดจุดฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอากาศอบอุ่นมากเลย แล้วก็มีดอกไม้มีต้นไม้ภูเขาสวยงามสีเขียวเต็มไปหมด พวกเราน่าจะไปทำอะไรกันดี ถ้าอากาศมันอบอุ่นขนาดนี้
ปิกนิคครับ
อ่ะปิกนิกตอบข้อ C นะคะ อ่ะข้อต่อไปค่ะ下大雪了我们去一起ถ้าหิมะตกหนักขนาดนี้พวกเราน่าจะไปทำอะไรด้วยกันคะ
ตุ๊กตาหิมะครับ
อ่า ก็คือข้อ B ข้อที่สี่ข้อถัดไปนะคะ泰国是一个美丽的国家国家คำข้างหลังนี้แปลว่าบ้านเกิดนะคะป้าป่าม่าหมาช้างช้างใต้我们去อ่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย อยากจะมาจุดจุดจุดที่ประเทศไทยบ่อยๆ น่าจะอะไรคะ
ไปเที่ยวค่ะ มาเที่ยว
ไปเที่ยวภาษาจีนพูดว่า
มาเที่ยว ยูซี
อ่า
ยูซี
ข้อสี่ตอบข้อดีนะคะ ข้อห้าข้อสุดท้ายค่ะวอเอ่อ我喜欢运动今年冬天我们要去北京อ่าฉันเนี่ยชอบกีฬามากๆ ปีเนี้ยฤดูหนาวปีเนี้ย ฉันจะไปเป่ยจิง ไปเล่นอะไรคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาชอบกีฬา
เล่นสกีค่ะ
เล่นสกีหัวเชนะคะ ข้อ F อ่ะ จะหมดเวลาแล้วเราทำเวลานิดนึงเนาะเหมือนเดิมค่ะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ให้นักเรียนยึดพินอินเป็นหลักนะคะ ฟังเสียงพินอินและเสียงวรรณยุกต์ที่เราสื่ออ่านเราสื่อจะอ่านสองรอบค่ะ พร้อมแล้วเนาะข้อที่หนึ่งผาชานผาชานข้อที่สองค่ะเหินเลอเหินเลอข้อที่สามค่ะเหลี่ยงจี้เหลี่ยงจี้ข้อที่สี่นะคะหัวคายเหรอหัวคายเหรอและข้อสุดท้ายนะคะตุ้ยเฉเหลินตุ้ยเฉเหลินอ่ะเสร็จหรือยังคะ พักการฟังถ้าเว้นว่างไว้ก็ไม่ไม่ทำไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าฟังแล้วคือต้องได้คำตอบทันที อ่าเราซื้อทวนอีกรอบเนาะข้อที่หนึ่งผาชานข้อที่สองเหินเลอข้อที่สามเหลี่ยงจี้ข้อที่สี่ตุ้ยเฉเหลินเอ้ยไม่ใช่ค่ะอันนั้นข้อที่ห้าข้อที่ห้าตุ้ยเฉเหลินข้อที่สี่หัวคายเหรออ่าเรามาเฉลยกันค่ะข้อที่หนึ่งตอบข้อไหนกันคะ
ข้อ บี ค่ะ
ข้อ B ผาชานเนาะแปลว่าปีนเขาข้อสองเหินเลอข้อไหนคะ A หรือ B หรือ C เหินเลอ
เอ ค่ะ
A
เอค่ะ
อันนี้ไม่จำสับสนเนาะมีคำว่าเหินเหมือนกันข้างหน้าข้อ A กับข้อ B เหลิงตัวนี้ก็คือหนาวอันนี้เหลิงอันนี้เลอนะคะข้อที่สามเราสื่ออ่านว่าเหลี่ยงจี้คือข้อไหนคะข้อ C นะคะข้อนี้ข้อที่สี่หัวคายเหรอหัวคายเหรอทุกคำจะมีคำว่าเหลอลงท้ายหมดเลยตอบข้อไหนคะ
ข้อ บี ค่ะ
อ่ะข้อ B นะคะข้อสุดท้ายตุ้ยเฉเหลินง่ายมากเลยค่ะข้อนี้
สี่ครับ
ข้อ C ถูกต้องค่ะอ่ะวันนี้เราจบบทที่สี่กันแล้วอย่าลืมการบ้านนะคะการบ้านของเหล่าซือมีตั้งแต่หน้าที่หน้าที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกเหล่าซือได้แปลหน้าที่ยี่สิบห้าให้ฟังไปแล้วคร่าวๆหลายคนก็ได้คำตอบกันแล้วเนาะอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าเรียนนะคะเหล่าซือจะขออนุญาตแคปหน้าจอเพื่อเช็คชื่อก่อนเนี่ยบอกว่าจะเช็คชื่อเปิดกล้องกันเชียวนะวันนี้เข้าเรียนแค่ยี่สิบสองคนเนาะมีใครไม่ทันบอกเราซื้อนะคะเรามีไลน์กลุ่มกันอยู่ก็ทักมาเลยแต่ถ้าอายเพื่อนก็ทักเข้าไลน์ส่วนตัวก็ได้ค่ะชื่อซูมตรงนี้เป็นชื่อจริงของทุกคนเนาะไม่มีปัญหาอะไรนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าเรียนนะคะเสียเสียตาเจียใจเจียนค่ะ